เพื่อนๆลวกผักคะน้า
น้ำปลาเค็ม น้ำปลาเค็ม
อันนี้คะน้าปลาเค็มคะน้าปลาอินทรีย์
ใช่
คะน้าหั่นเรียบร้อยแล้วก็ ลวก ลวกก่อนผัดเนาะเทคนิค
ใช่ต้องลวกก่อน
เจ๊อ๊อด ตอนนี้ใครจะส่องทรงผมเจ๊อ๊อดอ่ะ
ถั่วมันจะลวกก่อนหมดอ่ะ
ดู
โอ้ยคน
เป็นไงหลังจากไหล
ใช่ใช่ใช่คนเข้ามาถามออสอ่ะออสก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าเขาเรียกอะไรยังไงแต่รู้ว่าผลลัพธ์เราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามได้แบบเนี้ยื
กี่เดือนกี่เดือนมา อ ม
ก็เลยเมื่อวานคนเชียงใหม่ ไลน์มาถามว่ายังไงยังไงอะไรประมาณเนี้ยบอกว่าไม่มีความรู้แต่ออสส่งคลิปที่คุยกับหมอให้ดูแล้วกันนะ
อ่า อ่าอ่า
ไปศึกษาเอาเขาเป็นครูมั้งตอนนั้นก็เป็นครู
อืม
แต่ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ลองดูอีกทีหนึ่ง ไปเปรียบเทียบกับคลิปเก่าดูนะไปดูคลิป
ใช่ไปดูคลิปเก่าๆดูแล้วกัน
แล้วตอนนี้มาเป็นแบบนี้
ไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยนะ สระธรรมดาปกติ
อืม อ่า ใช้แชมพูที่คุณหมอมา
ใช่ ดีนะคนชอบแชมพูนะว่ากลิ่นดีนะ
เออหอมกลิ่นหอม
กลิ่นแบบมันไม่ได้แรงเหมือนไอ้ที่เขาใส่สารเคมีอะไรแบบนั้นนะ
ใช
อันนั้นเขาจะอาจจะใส่หัวน้ำหอมแต่นี่มันไม่มี
่ แต่หมอเขาบอกว่ามันจะไม่ฟองฟู่เยอะเพราะว่าเขาไม่ได้
ใส่แบบ เขาไม่ใส่
ไม่ใส่สาร
ใช่ใส่เขามีผงที่มีฟองได้นะแต่เขาไม่ได้ใส่
อืม คือไม่ใช่ใส่
คือ
สารเคมี
ปกติเขาก็ทำใช้เองนั่นแหละครอบครัวนะทีนี้อย่างว่าคนไข้มามั่งอะไรมั่งก็เลย
อ่า
ที่มาเขาก็เลย แล้วก็แช่น้ำเย็นเหมือนกัน
อ๋อลว กแล้วน็อกน้ำเย็น อืม
มีคนช่วย
อืม
มีคนช่วย คนไม่
อืม
ก็ทำงานเก่ง แต่อารมณ์ดีมั่งไม่ดีมั่ง <laughs> มีสองเตาค่อยชั่วทำได้หลายอย่างหน่อย วันเสาร์ซาวน้ำ คนจองซาวน้ำมาแล้ววันเสาร์
ใช่ คลิปซาวน้ำออกไปไง ซาวน้ำก็จะเสาเว้นเสาใช่ไหม
บางทีก็
เว้นไหม
หมูเกาเหลาหมูสองเสาเลยแล้วก็ซาวน้ำเสา แต่คนไม่ใช่คนแบบโบราณจริงๆทานไม่เป็นนะเนาะ
อืม โทรถามก่อน
ใช่
ว่ามีไม่มีหรือเข้ามาในไลน์กลุ่มก็ได้เนาะ
ไม่แน่นอนร้าน ใช่
บ่ายๆแก่ๆเย็นๆน่ะเช็คไลน์กลุ่มเจ๊อ๊อดจะบอกวันนี้มีอะไรเนี่ย เมื่อวานผมเห็นเมนูบอกโอ๊ยวันนี้มาดีกว่า นี่คะน้าปลาอินทรีย์
ไปจังหวัดอะไรมาอาจารย์
ไป
ชัยนาทใช่ไหม
อยุธยา ที่ผ่านมาเนี่ยไปอยุธยาไป อยุธยาแล้วก็อ่างทอง ไปวันเดียวที่เสาร์อาทิตย์น่ะไปวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหน แต่วันเสาร์กลับมาดึกไง
บ้าง
ออกจากอ่างทองก็4 ทุ่มแล้ว
อยากไอ้นั่นอะอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ ไฟเบอร์อะ เป็นไงบ้างอาจารย์
ผงไฟเบอร์ ก็ผมจะ
สั่งไก่ยัง ไก่สั่งยัง
เพราะว่าบางที
ไม่ตอบ
มันเป็นไฟเบอร์มันเป็นดีท็อกใช่ไหม
ใช่
บางทีถ้าผมเดินทางผมจะไม่ทานไงเพราะว่า
อ๋อ แต่มันไม่ได้จู๊ดจู๊ดนะอาจารย์มันจะปกติแบบมันสบายอ่ะไม่งั้นแบบว่าถ้าคน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ขับถ่ายยากนี่จะแบบโอ้โหนั่งห้องเข้าห้องน้ำนานๆอะไรเงี้ย
ใช่ คืออันเนี้ยพิจารณาจากตัวเอง
ใช่ใช่เราต้องสังเกตดู
ถ้าใคร ใครทานแล้ว ใครทานแล้ว หรือว่ามี การทำงานที่ต้องระมัดระวังอย่างเงี้ยอย่างผมขับรถอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งทานแต่ว่าก็ จังหวะไหนที่ไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ย ก็ทานไปหรือก็นั่งทำงานหรืออยู่บ้านธรรมดาก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีปัญหาที่ต้องวิ่ง วิ่งเข้าห้องน้ำอะไร
ใช่มันไม่เหมือนท้องเสียนะมันสบายอ่ะ
ก็ คุณหมอมันเป็นดีท็อกมันล้างไอ้สารพิษในร่างกายไง
เพราะเรามันไขมันส่วนมากจะรุ่นเรานี่ไขมันเลวนี่จะเกินกันเยอะ
ใช่
แต่มันช่วยได้หลายอย่างผิวพรรณไขมันต่อมลูกหมากถ้าเป็นผู้ชายนะ
ฮะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะต่อมลูกหมาก
ใช่
แล้วก็จำได้มั่งไม่จำไม่ได้มั่ง
เพราะนั้นใครสนใจที่เราคุยกันเนี่ย
แต่หมอนี่เก่งนะ
ฮะ
เขาเรียนอ่ะเฉพาะเรื่องหมอด้วยกันนี่เขาได้ที่หนึ่ง
ลวก เขาเป็นด็อกเตอร์นะ
ด็อกเตอร์ใช่
เรื่องนี้
บ้านเขาตระกูลหมอเยอะเลยอ่ะโอ้โห
นะส่วนมาก
ยันมาถึงลูกก็เป็นหมออีกแหละ
ก็อย่างเงี้ยแหละใครพ่อแม่อาชีพไหนก็จะสืบทอดกันมาไง
แปลกนะ อ้าว ไม่ใช่บางคนหัวไม่ได้เรียนอย่างนี้มันไม่ การไม่ได้
เดี๋ยวคนบอกว่า
ง่ายนะ
สนใจโทรไหนก็เนี่ยโทรหาเจ๊อ๊อดเลย
หาเจ๊อ๊อดเลย
เจ๊อ๊อดบอกเบอร์หน่อย
0817054063
นี่
ขาเพิ่งจะมาเมื่อวานเนี้ยเพิ่งเมื่อวานอาจารย์เอามาให้
0817054063
ใช่
นี่ครับ
ผมไม่ได้ทำเยอะหรอก
หรือใคร หรือใครจะมารับสั่งแล้วมารับอยู่ร้านเจ๊อ๊อดอยู่ที่ไหนก็
เนี่ยไม่รับเอาส่งเลยนะ
ลงไปให้ ส่งให้ก็ได้
มันไกลอ่ะทุกคนก็ส่วนมากมาจาก
ส่งทั้งได้ทั้งส่งมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งส่ง
ส่งไอ้นั่นไปรษณีย์
ได้ทั้งส่งไปรษณีย์ก็ได้
ไปมอเตอร์ไซค์ไม่ไปหรอก นี่มอเตอร์ไซค์พูดถึงแล้วใส่รถ
นี่มาอ้าว
ไปลาดพร้าว
เอาวางโชว์หน่อยวางโชว์หน่อย
ไปลาดพร้าวอ่ะจาน ค่ามอเตอร์ไซค์300ไปส่ง ไปรษณีย์170 275โอ้โห
อ่า
ไปมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเร็วกว่านี้เนาะ
ก็เร็วไง
เท่าไหร่ลูก อะไร อันนี้ไม่ นะ
170
อ๋อแล้วที่เรา
อันนี้ตัวไฟเบอร์ที่ว่า
เนี้ยตัวไฟเบอร์
เป็นตัวดีท็อก
ใช่แต่อันเนี้ยตัวนี้ผม อันนี้
นี่แหละเรื่องผมจะวันละเม็ด
รากผมแข็งแรงแน่นอน
หลังอาหารเป็นประจำทุกวัน
ใช่ใช่
และนี่แชมพูที่หอมมาก
แล้วก็ ไม่แต่ว่า ถ้า นึกได้ก็อันนี้คือไม่จำเป็นจะต้องหลังหรือก่อนอาหารนึกได้ก็ทานไปเลยใช่มันไม่ได้มีเหมือนยา
ได้หมดแหละเนี่ย
อะไรเขาเรียกกัน ยาฝรั่งก็จะต้องมีหลังอาหารใช่ไหม
แต่ทั้งหมดนี่เป็นสมุนไพรทั้งหมด
ใช่สมุนไพร
หรือใครจะมาหาเจ๊อ๊อดก็เจ๊อ๊อดอยู่ที่ไหนเรายืนอยู่ที่ไหนตอนนี้
เขาเรียกอะไรอะตลาดวัดกลาง
ตลาดวัดกลาง
วัดจันทราม ถ้าเป็นเทิดไทยก็ประมาณซอย 10อะนะ
ซอย 10
อ๋ออันนั้นไอ้นั่น
ตลาดพลูตลาดพลู
แปลงใหญ่ เขตตลาดพลูอะ
ถ้าปักหมุดมาหาเจ๊อ๊อดก็วัดกลางพิมพ์คำว่าวัดกลาง ตลาดวัดกลาง
ตลาดวัดกลาง
สีสวยเลยเนาะนี่เทคนิค ให้ผัดแล้วไม่ดำ
ฆ่าเชื้อโรคด้วยล้างสารพิษด้วยโอ้ ลวก แดงเอาอะไรไหมครับ
บะแดงกาแฟไหมนะเขาถาม
ยังคิดไม่ออกไปแล้วบอกไปแล้ว
ไปแล้วเดินแวบไปแล้วเดี๋ยวก็มา โชว์ไว้โชว์ไว้ วางสู้แสงไฟหน่อย ฮ่า
เดี๋ยวโดนเสียลง นะฮ่องกง
เพื่อนๆ เจ๊อ๊อดมีวางหน้าร้านแล้วนะ มาประชาสัมพันธ์ ของดีก่อนที่จะไปดูผัดคะน้าปลาเค็ม ใครสนใจ บางคนเข้ามาใหม่เอาแล้วมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมเอาคลิปไว้ตอนท้ายนะฮะ นี่แชมพูสมุนไพร Dr. Sarut แล้วก็อันนี้ ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันแหละ ที่ทาน ควบคู่กับเป็นแคปซูลนะมีสมุนไพรมีเนี่ยมีสรรพคุณหลายๆอย่าง
ด็อกเตอร์สรุป
ซึ่งมันจะทำให้บำรุงผม ใครที่มีปัญหา แล้วในไฟเบอร์เป็นการดีท็อกนะไบโอ ดีท็อก อ่ะเจ๊อ๊อด พูดถึง ผลิตภัณฑ์หน่อย เห็นว่าได้ผลให้ดูผมเจ๊อ๊อดก่อน
สำคัญเหรอ เนี่ยดูแล้วกันนะคลิปแรกก็ไปเปิดดูก็ได้เพราะตอนนั้น
ไม่เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วก็ออยก็ยังไม่ได้ว่าดีอะไรยังไงเพราะเรา ยังไม่รู้ผล
ใช่
แต่อันเนี้ยผ่านมาเดือนแล้ว เนี่ยคือเห็นผลแล้วเดือนหนึ่ง
อืม
เนี่ยที่ออย
ใช่ใช่
ใช้อยู่เนี่ยทั้งกินทั้ง สระอะไรเงี้ยเดือนหนึ่ง ขนาดลืมมั่งไม่ลืมมั่ง
อืม
ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ผลลัพธ์ก็โอเคเลยอ่ะ
ใช่ ก็เลย อย่างที่ถ้าใครติดตามเจ๊อ๊อดมานานเนี่ยก็จะรู้ว่าบางทีใครบอกเอากาแฟมาให้ช่วยพูดหน่อยเจ๊อ๊อดบอกไม่เอา
ใช่จะเห็น ไม่เอาเลยงอตรง
พูดไม่ได้เพราะเป็นคนไม่กินกาแฟ
ใช่
บางคนบอก
ใครจะรักจะชอบอะไรหรือยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เพราะออฟเป็นคนตรงอาจจะพูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่วันนี้ก็พูดได้แล้วเพราะว่าใช้เองใช้มากับตัวเอง
อันนี้ใช้เองเห็นเอง เพราะไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะก็แบบว่าเหมือนกับ
อืม
FC อ่ะต้องการอะไรเงี้ย ก็ยินดีส่งให้ฟรีเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยคนบอกอุ้ยไหวแล้วไหวบอกไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แล้วหมอก็ดีกับเราเนอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
ก็บอกก็ช่วยกันก็ไม่เป็นไรถ้าดีนะแต่ถ้าไม่ดีไม่ช่วยนะ
ใช่
ให้เป็นหมอให้เป็นอะไรเถอะแต่ถ้าไม่ดีออสก็ไม่เอานะ
คือ รักชอบกันนะแต่ว่าถ้ามันไม่ดีจริงอะไรเงี้ยคือเจ๊อ๊อดจะไม่มุสา
แหมเราใช่เราอายุขนาดนี้แล้วจะมาเสียตอนแก่มันไม่ใช่
มาดู คะน้าปลาอินทรีคะน้าฮ่องกงเหรอเจ๊อ๊อด เดี๋ยวบอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวก็พูดอยู่แล้วทำไมไม่บอกอะไรสนใจโทรมา
0817054063 เพราะเราก็อายุขนาดนี้แล้วเนอะวันไม่รู้วันไหนเนาะเราจะไปโกหกมดเท็จคนอื่นมันไม่ใช่
ถ้าเกิดคนอาจจะมาหาเจ๊อ๊อดเลยมาดูของจริง
ใช่
มาคุยเลย
โอ้ยวันนั้นนะ พูดถึงเขาแต่งหน้าให้ดารานะ ตัวเขาน่ารักมากอยู่ที่ไหนวะไอ้แดงลืมไปแล้วที่ลืมไปแล้ว
FC ที่มาเหรอ
FC อ่ะ ที่ว่าแฟนเขาสวยอ่ะ
เขาเป็นคนแต่งหน้าให้ดารา
ใช่ แต่งหน้าดาราเขาบอกอยากมาเจอเจ๊อ๊อด
อืม
มาถึงอ่ะ โอ้น่ารักมากเลยนนท์หรืออะไรอ่ะ น่าจะนนท์
มาจากนนทบุรี
เขาว่าโทรแฟนเขาว่าโทรสั่งเรื่อยเลยนะกับข้าวอ่ะ แล้วเขาก็ไม่เคยมา ผู้ชายอ่ะโทรสั่งแต่ผู้หญิงเอาไม่
น้ำมันใส่กระเทียมลง
เคยก็ไม่เคยมากันทั้งคู่แหละ เขาก็ไม่เคยมากันทั้งคู่แหละ แต่ทีนี้มาที่ร้านเขามาเจอออสไง ขอถ่ายรูปกันใหญ่ถ่ายรูปกันใหญ่เลยกอดกันใหญ่
<laughs> ปลาอินทรีลง
ไปหมดจะเค็มไหมจะเค็มไหม
ใส่ไปให้หมดเถอะ จะกินปลาอินทรีแล้วกลัวเค็ม
ใช่
<laughs>
คนนี้เนี่ย ถ้าปลาขายเค็มไหมปลาเค็มก็ต้องเค็มจ้ะ
แล้วเราพูดได้ว่าอ๋อไม่เค็มค่ะ <laughs>
ไม่ได้บอกเค็มปลาเค็มก็เค็ม ใส่นิดหน่อยไหมจ้ะ
เอาตามสไตล์
คนไม่กินอ่ะ
ไม่รู้ บางคนเขาไม่กินเอาสไตล์เราผัดแบบจีนไม่ใช่เหรอน้ำมันหอย
แต่ว่า
น้ำมันหอยเป็นหลัก ถ้าแบบไทยเขาจะตบพริกลงไปหน่อย เอามันเผ็ดหลายเมนูแล้วไงเอาคะน้าฮ่องกงลงฮะ
นี่ลวกแล้วจ้ะ
ลวกเรียบร้อยลวก น็อกน้ำเย็นอะไรเรียบร้อย นี่ผมเลยมีหลักมั่นคงเลยตั้งแต่เทปูนเนี่ย
ยังไงก็ไม่ล้ม
ถ้าถ่ายคลิปเป็นไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เท่เลยถ้าถ่ายคลิปยืนเท่เลย
เท่เลย
อืมหอมปรุง
หอย
นี่เราก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยเป็นหลัก
ใส่เยอะปลาไม่เค็ม ขอ
น้ำตาลนิดนึง เพื่อให้กลมกล่อม
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม
อันนี้อะไรฝาเขียวหรือ
ฝาเขียว
ฝาเขียวนิดนึง
ให้หอมๆแค่นั้นแหละ
หอมหอม
ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเนาะ
แต่ไม่ต้องหอมมากหรอกเพราะว่าคนเขาหอมปลาเค็มอยู่แล้ว
อยาก
มันเค็มอยู่แล้ว
ใส่มะปราง ใส่เลย
ผงนัว
ใส่นิดเดียวใส่เยอะแล้วเปลือง ไม่ใช่คนก็ถามว่าใส่ไหมใส่ไหมบางคนเขาไม่กินไงบอกใส่ผัดฉ่าต้องใส่นิดหน่อย
ใช่ มันจำนวนเยอะ
ใส่ไม่ได้เยอะหรอกใส่เพื่ออะไรเยอะๆนะ
ใส่เยอะก็ เปลืองเงินเรา
เอออย่างเราแต่อ๋อใช้ของยี่ห้อนั้นนะ ไม่ได้ ชั่งกิโลค่ะ
เครื่องปรุงเราก็ใช้ของดีไงของรับประกัน ไม่ได้ไปเอาของปลอมของชั่งกิโล
เน้นคือเน้นใส่บาตรอะออสอะ
อืม
พระหลายวัดแล้วนะที่ชม
<laughs>
ลูกค้ามาบอกไปใส่
อ๋อซื้อไปใส่บาตร
ใช่ไปใส่พระถามว่าโยมซื้อที่ไหนมา
อืม
ฉันได้ มันก็ดีใจแล้วเนาะ
เพราะเราทำเราก็เน้นว่าทำใส่บาตรทำ
หลายวัดละ
เพราะคนเราพอทำอาหารถวายพระนี่ต้องพิถีพิถันเนาะคนไทยเราอ่ะ
ใช่คนไทยอ่ะกินไม่ได้หรอก เน้นน่ะคือใส่บาตรส่วนแม่เขาจะนะ เย็นนี่แกจะไม่อะไรเลย พรุ่งนี้จะเอาอะไรใส่บาตรดีไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยนะ
อ่า นึกถึงใส่บาตร
คนอย่างเงี้ย
วิถีชีวิตคนไทยไง
ใช่
เฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรใส่บาตรผมเคยได้ยิน
ใช่ใช่
ตอนผมเด็กๆอ่ะจะได้ยินพวกผู้ใหญ่พวกเขานั่งคุยกันพอคุยกันพอจะจบอ่ะเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรใส่บาตร จะมีคำนี้พูดมาจริงๆนะใช่ไหมป้าแดง เนาะ จะเป็นคำที่ติดคำพูดเลยเวลาแม่บ้านเขาปรึกษาหารือกันอ่ะ แล้วนี้ความที่เจ๊อ๊อดร้านเจ๊อ๊อดอ่ะทำเช้ามืด นี่ตอนนี้ตี 4ยังไม่ครึ่งอ่ะเสร็จหมดทุกเมนูแล้ว
สองกระทะแล้วค่ะ
ดังนั้นน่ะ อ๋ออันนี้ผัดสองกระทะใช่ไหม
ไม่มันมีสองกระทะไง
เออเออนี้ด้วย
ถ้ามีกระทะเดียวก็ยังจืดอาจืดจ้า
ก็คือสรุปว่าของเราอ่ะทำเสร็จแต่เช้าเพราะนั้นคนจะใส่บาตรอ่ะก็ต้องมาซื้อเรา เจ๊อ๊อดก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทำเนี่ยใส่บาตรด้วยนะอย่างนี้
ใส่บาตรเยอะนะใช่
ใช่ คนใส่บาตรก็จะนึกถึงร้านเจ๊อ๊อดนี่แหละ เพราะนั้นเจ๊อ๊อดเวลาทำก็จะนึกถึงว่าเออที่เราทำนี่นะพระถวายพระด้วยนะ
ส่วนมากคนเขาใส่บาตรเขาไม่ได้จู้จี้แต่เขาเอาของที่ถูกใจเขาเหมือนเราเนี่ย
ใช่
เราไม่กินเราจะซื้อไปใส่บาตรแต่ออสจะเป็นคนอย่างนี้นะถ้าไม่กินก็ไม่ซื้อใส่บาตรเลยนะ
อืม
นึกไปฮะเดี๋ยวเราตายไปเราจะไปกินของที่เราใส่เปล่าเพราะเราไม่กินอ่ะ
ใช่
เรานึกไปเองเราไม่รู้
ใช่ใช่ อ้าวคติคนไทยก็คือ ทำบุญเอาไว้ในบั้นปลายชาติหน้า
ชาติหน้าบ้างอะไรบ้าง เราก็ไม่รู้มีจริงไหมแต่เราก็
ก็ หรือ
คือทำได้เลือกได้เราก็เลือกจริงไหมอาจารย์
ทำในสองอย่างเอาไว้ตัวเองไปกินในยามไปสู่
ใช่ทำให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่
อ่า
ญาติโกโหติกาไม่ว่าอะไรแต่ของที่ไม่กินออยก็จะไม่ใส่เลย โรคจิตเปล่าก็ไม่รู้
เรื่องปกติ
นมเนี่ยออยไม่กินนะไม่ใส่กาแฟไม่ต้องพูดไม่ใส่เลย
แม่เขาจะบอกแล้ว ที่ชอบที่ชอบไปที่ชอบที่ชอบ
คนเราไม่รู้วันนะ
อธิษฐานเอาที่ชอบที่ชอบนะโยม
ไม่รู้วัน วันนี้ทำให้ดีที่สุด
อืม ตี 4สรุปว่าตี 4:30นะเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์มาช้ากันนี้นะเพราะเมนูมันแบบยากๆหมดเลยอ่ะ
เท่าไหร่สี่ ใช่เมนูยากจะทำเสาร์อาทิตย์เช่น
ใช่ซาวน้ำเกาเหลาหมูตุ๋นอะไรพวกเนี้ย
อืม เพื่อนๆโทรมาถามก่อนแล้วกันว่า
ใช่ใช่
บางคนอยากกินซาวน้ำมีวันไหนก็โทรมาเบอร์
ใช่ 0817054063 โทรมาเนี่ยช่วงเนี้ยโทรได้
หรือไม่ก็ ใช่ตั้งแต่ตี 3เป็นต้นไป
ใช่ใช่ แต่อย่าสายมากนะสายมากเมนูเหลือไม่คุ้มไม่
แต่11 โมงนี่ 11 โมงนี่เฝ้าพระอินทร์
ไม่ว่าพระอินทร์แล้ว
ถ้า8 โมงนี่ก็ของหมด
ของหมด
ใกล้หมด
จะมีเมนูไม่
ถ้า9 โมงนี่ไม่ครบละ
ครบแล้ว
ไม่ครบละ
เมื่อวาน9 โมงก็หมดทุกอย่าง
ไม่ครบไม่ครบ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ไงจ๊ะเนี่ยถ้าใส่พริกแดงตกไปหน่อยก็สวยเลยทีนี้อย่างว่าบางคนไม่
มันก็สวย อ่า
นะคนแก่
เอาจืดมั่งเมื่อกี้เห็นไหมมีลูกค้ามาบอกว่ามีอะไรจะจืดมีอะไรจะจืดแล้ว เราต้องคำนึงถึงลูกค้า
เนี่ย
อ่า นี่ฮะ อันนี้ <laughs> อันนี้ ผัดแบบจีนเนาะผัดแบบจีน
คะน้าฮ่องกงไม่
ใครอยาก
คะน้าฮ่องกงไม่มีขม
ใครเคล็ดลับอะไรไงก็ได้ไปแล้วนะฮะว่า ไม่ขมไม่ดำนี่ นี่ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณเจ๊อ๊อดครับเจอกันคลิปต่อไป
จ้า เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วจะชวน FC ไปกันนะ
ติดตามในไลน์แล้วกันหรือติดตามจากคลิปนี้ก็ได้
จะไปทำอาหารอร่อยๆให้ทานนะจ๊ะ
อ่า